สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็คุณลุงก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็จะไปปลูกดาวเรืองกันนะคะ ก้อนเมฆอันเมื่อวานยังไม่เรียบร้อยวันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวก็ตกแต่งนิดนึงก็จะสวยแล้วนะคะก้อนเมฆนะคะ ช่างคนสวยก็นู่นอยู่ช่างคนสวยนะคะ คุณลุงก็มาแล้วนะคะ นี่นะคะ ดาวเรืองก็บานสะพรั่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะปลูกดาวเรืองกันนะคะ FC นะคะ ลุงก็อยู่ข้างบนนะคะนี่
ของคุณเฟื่องอยู่ข้างล่างเหรอ ของผมอยู่ข้างบนอ่ะ
สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะ ลุงก็อยู่ข้างบนนะสวัสดีแล้ว
มันแบบกันหมดบ่ครับ
เดี๋ยวก็ AI ไม่จำคุณเฟื่อง
นี่ลุงอยู่นี่นะคะ FC
มันไปกับมืด
ต่อเลย ต่อแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย
ค่ะ FC นะคะ มาปลูกนะคะ
FC ไม่มาช่วยปลูก
ไป
ไม่ต้องช่วยปลูกอะ FC มาช่วยขุด
นี่นะคะ องค์ปู่นะคะ
โอ้ย
เมฆก็สวยแล้วนะคะ
คืนนี้ได้นอนหลับฝันนะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
หลับฝันว่าขุดดินนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เสร็จแล
FC ลุงก็อยู่ข้างบนกับช่าง
้ว จับ
นะคะ ตอนนี้นะคะ
อย่างง่ายๆผมต้องเสร็จก่อนคุณเฟื่อง
แน่นอน
เพราะว่าเราไม่ขุดเขาปลูกไม่ได้
<laughs>
เอาอ่อนไหวมาก
ช่างคนสวยนะคะ ลุงคนหล่อ
เดี๋ยวไปซื้อตรงแยกเรือข้างไปตรงเอง ก็ตรงนี้
ลุงก็คุยกับช่างนะคะ
FC นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ลงถูกเรือข้าง
ไม่ถามมั้งเหรอคนขุดนะใกล้จะเสร็จได้ยัง
แล้วอะไรที่กองกี่ก็หรอ
แล้วก็เสร็จเองแล้วก็เสร็จเอง
ไม่มีครับ ไม่มี
มันไม่พ้นความพยายาม
อ้าว มันเป็นตัวเติมน้ำมันนะครับแล้วมันแรง เอาที่วานอนไม่มีเหรอ ไม่มีครับ วานอนมีครับ มันไม่มีแบบกอง ไอ้นี่มันมีอยู่ เออนั่นแหละเอา
องค์ปู่สวยงามมากนะคะ เห็นเศียรองค์ปู่ด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะนี่
ร้านขายของอยู่
นะคะ
วานอนไง
นี่เศียรตัว
ขายพวก
นี่คนขุดก็อยู่นี่นะคะนี่
ถ้วยถังกะละมังพวกอะไรนั่นแหละที่เป็นเดทเป็นอะไรนะมันจะมีของขายพวกก๋วยเตี๋ยวน่ะ
คนขุดก็คือพี่แดงนะคะ
เข้าไปดูเองก็ได้มั้ง เดี๋ยวผมเข้าไปดูเองก็ได้โอ้หรอกไอ้นุผมว่าไอ้นุไปนู่น ไอ้นุวิ่งไปบ้านกกอกกกตูมไปเอาปั๊มใหญ่ช่างปั๊มมา ปั๊มใหญ่ๆอ่ะ ปั๊มลมใหญ่อ่ะ
เราช่วยกันปลูกได้2แถวแล้วนะคะ เหลือฝั่งนู้นนะคะฝั่งถนนนะคะกดไลค์กด
เอาที่ไหนล่ะไปเอาที่ไหนล่ะ 150 ไปเอาที่ไหนถ้าไม่มี
หืม
แชร์ด้วยด้วย
ใหญ่นะโอ้ยปั๊มใหญ่เอ้ย
จะให้เสียง
เอารุ่นใหญ่นะมาเลย สายลมใหญ่มานี่เลย
สุดนี่เลยเหรอ ผมอุตส่าห์ดีใจว่าอีก2หลุมจะเสร็จ
ปั๊มหัวมันแค่นั้น
ถึงตรงนี้นี่
พี่เพื่อนได้รดน้ำไปหรือยัง
ลดแล้ว
สายมันเล็กแล้วก็เครื่องมันเล็ก เอาแบบแรงดันเต็มๆ เอาแบบ
ดาวเรือง
ไปถึงต้น
ช่างคนสวยพ่นสีแล้วนะคะ ช่างคนสวยพ่นสีแล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ